สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันศุกร์ที่ 10 กุมภาพันธ์ 2023 กัน โอเคสำหรับยูโรนะครับ จากที่เรามี One Time Framing Down ใน Daily Time Frame เนี่ย พอราคานั้น break high ของเมื่อวานนี้ก็คือตรงนี้ขึ้นไปด้านบน ก็เท่ากับว่าตลาดนั้นกลับเข้าสู่ Balance Phase แล้วนะครับ การจบ One Time Framing Down หรือว่า Bearish Phase เนี่ย ไม่ได้แปลว่าตลาดนั้นจะกลายเป็น Bullish Phase ทันทีนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย 90% หรืออาจจะสูงกว่านั้น ตลาดจะกลายเป็น consolidation หรือว่า balance เท่านั้นนะครับ อย่างที่เห็น เพราะฉะนั้นเนี่ย เบื้องต้นเราคาดการณ์ว่าตลาดน่าจะ balance อยู่ในกรอบ 3 วันนี้ล่าสุด เพราะฉะนั้นล่าสุดตอนนี้ก็อย่างที่เห็น ราคาเทรดอยู่ตรงกลาง range พอดีเป๊ะ เพราะฉะนั้นที่นี่จะมีความเสี่ยงสูงนะครับในการเข้าเทรดถ้าเริ่มต้นจากตรงนี้ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคานั้นอยู่ใน balance phase balance high และ balance low เท่านั้นที่เป็น good trade location นะครับโอเค เพราะฉะนั้นถ้าใครคิดที่จะ short ควรน่าจะรอสักนิดนึงนะครับ ให้ราคานั้น pull back กลับขึ้นด้านบน จะขึ้นไปถึง initial resistance zone หรือไม่ต้องดูอีกที ถ้าขึ้นไปถึงก็น่าจะดีกว่า เช่นเดียวกันกับการเทรด long side ถ้าราคาลงไปถึง balance area low นั่นอาจจะเป็นจุดที่ดีนะครับในการเข้าเทรด long side นี่คือยูโรในขณะที่ปอนด์ดอลลาร์เดิมนะครับ balance อยู่ในกรอบ 3 วันนี้ เมื่อวานนี้ breakout ขึ้นมาได้แล้ว แล้วก็ expand range ขึ้นไปค่อนข้างดีนะครับ แต่ปรากฏว่าไปขึ้นไปเจอ seller ที่ resistance zone นี้ 21836 ถึง 22029 back กลับเข้ามา ตอนนี้ราคากลับเข้ามาอยู่ใน balance area 3 วันนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถึงแม้ว่าตลาดจะเปลี่ยนจาก balance phase ไปเป็น one time framing up ใน daily time frame ก็ตาม แต่สิ่งที่เราเห็นเนี่ย เราเห็น seller กลับเข้ามา active ได้ค่อนข้างดีมากนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตลาดกลับเข้ามาสู่ balance หน้าที่หลักของ buyer ในวันนี้นะครับ นั่นก็คือต้อง defend yesterday low ให้ได้ ก็คือที่ราคา 20565 ถ้าหากว่าสามารถทำได้ราคา hold อยู่เหนือ initial support ก็ยังมีโอกาสอยู่นะครับ ที่ buyer จะกลับเข้ามา active อีกรอบหนึ่ง ถึงแม้ราคาอาจจะไม่ break high ของเมื่อวานก็ไม่เป็นไร เพราะถ้าหากว่า hold อยู่เหนือ yesterday low ได้เนี่ย ก็เท่ากับว่า bullish phase หรือ one time framing up ใน daily time frame ยังอยู่นะครับ ในทางตรงกันข้าม ถ้าหากว่าราคานั้นเบรกลงมาใต้ initial support เท่ากับเป็น warning sign สำหรับ buyer เพราะมันอาจจะ develop กลายเป็น fail breakout pattern ได้นะครับ แล้วผลของ fail breakout pattern เดี๋ยวไปดูที่ทองคำนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือปอนด์ดอลลาร์ สำหรับทองคำนะครับ ในช่วง London Session ถึงต้น US Session Buyer พยายามเอาราคานั้น break out ขึ้นไปเหนือ balancing 4 วันนี้นะครับ แต่ปรากฏว่าขึ้นไปโฮไม่ได้ back กลับลงมา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง back กลับลงมาใต้ราคานี้ก็คือ bar breakout นั่นเองนะครับ 1879.81 จากนั้นเป็นต้นไปกลายเป็น fail breakout ทันทีนะครับ แล้วผลของ fail breakout pattern target หลักของมันคือที่ balance area low นะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่างที่เห็นราคาลงมาที่ target หลักได้ภายในวันเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยต้องรู้อย่างหนึ่งมีเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างจะสูงอยู่เหมือนกัน เมื่อเราเห็น fail breakout pattern นะครับ นอกจากราคาจะลงมาที่ target หลักคือ balance area low แล้วเนี่ย เราอาจจะเห็นราคาพยายามเบรกลงมาใต้ balance area 4 วันนี้ด้วยนะครับ เพราะถ้ามันเบรกด้านบนไม่ได้ มันจะพยายามลงมาเบรกด้านล่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาพใหญ่ภาพรวม เราเห็น seller active ล่าสุดนะครับค่อนข้างชัดเจน เพราะฉะนั้นตอนนี้ทองคำกลายกลับมาเป็น one time framing down นะครับ เพราะราคานั้น break down ลงมาใต้ balance area 4 วันนี้แล้ว นั่นหมายความว่าที่ area breakdown ก็คือที่ initial resistance zone จะเป็น area สำคัญ ตราบใดที่ราคานั้นโฮอยู่ใต้ initial resistance มีโอกาสสูงที่เราจะเห็น seller กลับเข้ามา active เพิ่มมากขึ้น แล้ว target หลักน่าจะลงไป test หรือว่าลงไปเคลียร์ poor structure ด้านล่างที่เหลือค้างทิ้งไว้อยู่นะครับ ก็คือที่ initial support naked VPOC โดยมี target หลักของ seller อยู่ที่ weekly balance low นะครับ ในทางตรงข้าม ถ้าหากว่าราคานั้นขึ้นกลับขึ้นไปแล้วโฮอยู่เหนือ initial resistance zone ได้เนี่ย ก็มีสิทธิ์สูงนะครับ ที่ตลาดนั้นจะกลับเข้าไปเทรดอยู่ใน balance 4 วันนี้นะครับ แล้ว balance area จะขยายเพิ่มมากขึ้น ซึ่งเราจะไปดูอีกทีหนึ่งถ้าสถานการณ์นั้นเกิดขึ้นเป็นแบบนั้นนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือทองคำสำหรับดาวโจนส์นะครับ เป็นไปตาม balance rule นะครับ นั่นก็คือถ้าราคาขึ้นไปที่ balance area high แล้วเบรกขึ้นไปไม่ได้ เราน่าจะเจอ seller กลับเข้ามา active ค่อนข้างสูงนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่างที่เห็น seller กลับเข้ามา active เอาราคานั้นกลับลงมาสู่ balance area low นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยสถานการณ์ก็เหมือนกันกับเมื่อวานแต่กลับข้างกันเฉยๆ ถ้าหากว่าราคาไม่สามารถเบรกลงไปใต้ initial support หรือเบรกลงไปใต้ balance area low ได้เนี่ย เราก็น่าจะเห็น buyer กลับเข้ามา active ได้อยู่นะครับ แล้วอย่างน้อยเนี่ยราคาก็จะกลับขึ้นไปสู่บริเวณ HVN จะขึ้นไปถึง balance area high ภายในวันเดียว เหมือนเมื่อวานนี้ไหมต้องดู volume ตอน real time นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นถ้ายัง hold อยู่ใน initial support มีโอกาสที่ตลาดจะยัง balancing อยู่ในกรอบ 11 วันนี้ แต่ถ้า break แล้ว hold ใต้ initial support จะเป็นสัญญาณ weakness ทันทีนะครับ เพราะมีโอกาสสูงมากที่เราจะเห็น seller กลับเข้ามา active เพิ่มมากขึ้น แล้วตลาดก็จะ expand range ลงสู่ด้านล่างได้ น่าจะค่อนข้างดีด้วยซ้ำเพราะว่า balance area มัน balance อยู่ประมาณ 10 กว่าวันนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้คือ Market Analysis ประจำวันนี้ ยังไงก็ตามก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ